สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้มี L4708SP นะคะ เข้ามา1คันตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 58 นะคะ ชั่วโมงทำงานตัวนี้อยู่ที่ 1,200 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหางได้นะคะ หางลูกค้าสามารถเลือกได้ ตัวนี้นะคะทางร้านขายอยู่ที่ 430,000 นะคะ ยางเป็นยางเดิมนะคะ ยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ 47 SP นะคะ ตัวนี้ค่ะอยู่ที่ 430,000 ค่ะ 47 SP นะคะคูโบต้าตัวนี้ 430,000 นะคะ ขายเป็นราคาเงินสดนะคะ ผ่อนไม่ได้นะคะคันนี้ แต่สำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกธกสทำเรื่องผ่านธกสได้นะคะ 430,000 นะคะ เป็นราคาพร้อมดัน พร้อมหาง พร้อมส่ง พร้อมโอนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหางได้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ 0636255780 นะคะ แล้วก็ 0630505118 นะคะ ที่ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ สาขาวังสะพุงนะคะ มี L50 มี L40 ของคูโบต้าแล้วก็24 แรงคูโบต้านะคะ มีอิสกิ 54 แรง มียันมา 51 แรง แล้วก็ยันมา 39 แรงนะคะ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะคะ